ใจกลางมหานครที่แสนวุ่นวาย หากหลายคนต่างเร่งรีบในการค้นคว้าสิ่งที่ทำให้ตนเองมีความสุข และมีความสบายมากยิ่งขึ้น จนลืมคิดไปว่าความสุขที่แท้จริงอยู่เพียงแค่เอื้อม ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเลือกที่จะไขว่คว้ามันได้อย่างไรเท่านั้นเอง ในทุกๆวันบนเส้นทางถนนสุรนารี ในเขตเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะพบความเจริญ และการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนเป็นอย่างมาก ข้างกำแพงวัดที่ตั้งเด่นตระหง่า อยู่ใจกลางเมืองแห่งนี้ แต่คุณทราบหรือไม่ครับว่า ผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ยังไม่เคยเข้าไปพบสิ่งที่อยู่ภายในกำแพงสูงนี้ จนกระทั่งได้รับความเมตตาจากท่านพระโสภณปริยัติวิธาน เจ้าอาวาสแห่งวัดสะแก พระอารามหลวงชั้นตรี ได้ให้ทีมงานรายการกำลังธรรม เข้ามาถ่ายทอดเรื่องราวบริบทที่งดงามของทางวัดสะแกแห่งนี้ โดยวัดสะแกแห่งนี้เป็นพระอารามหลวง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ตามประวัติ เป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา หรือประมาณปีพุทธศักราช 2230 มีความเข้าใจว่า พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันสร้างขึ้น เป็นวัดที่ได้รับการพัฒนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองเรื่อยมา พร้อมทั้งตั้งอยู่ภายในบริเวณเขตนอกกำแพงเมืองในครานั้น มีถนนราชดำเนิน และถนนสุรนารี เป็นทางคมนาคม ซึ่งแต่เดิมบริเวณพื้นที่แห่งนี้ เป็นป่าราบสูง มีป่าไม้มากมายนานาชนิด โดยเฉพาะต้นสแกเป็นจำนวนมาก ได้รับพระราชทานวิสุงครามสีมา เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2524 จนได้รับการสถาปนาให้เป็นพระอารามหลวง เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2529 โดยปีพุทธศักราช 2519 พระเจดีย์องค์ใหญ่ของทางวัดสแกได้แตก ทำให้มีพระที่บรรจุภายในองค์เจดีย์ไหลทะลักออกมาอย่างมากมาย ส่วนมากจะเป็นพระที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ประกอบด้วยแม่พิมพ์มากมายหลากหลาย เช่น พระกุวัดสแก พิมพ์อู่ทอง พิมพ์นารายณ์ทรงปืน พิมพ์ขุนแผน และพระแผงต่างๆอีกมาก แทบทุกองค์มักจะปิดทอง จากในกรุพระกุวัดสแก เป็นที่ปรากฏและยอมรับในด้านของการแคล้วคลาดและความคงกระพันชาตรี นอกจากนี้ เสนาสนะภายในวัดสแก ณ ปัจจุบัน ได้รับการพัฒนา ปรับปรุงให้มีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างมาก ทั้งอาคารเสนาสนะ พระอุโบสถที่มีความกว้าง 40 เมตร ยาว 80 เมตร สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก จตุรมุขมียอดปราสาท 7 ชั้น มีกำแพงโดยรอบ ด้านหน้าพระอุโบสถ มีศาลารายสองหลัง ด้านทิศเหนือและทางด้านทิศตะวันตก มีวิหารคดศาลาการประเรียนหนึ่งหลัง เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 3 ชั้น กุฏิสงฆ์จำนวน2หลัง พร้อมทั้งภายในได้ประดิษฐานองค์พระประธานภายในพระอุโบสถ ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชได้พระราชทานนามว่า พระพุทธรัตนโกสินทร์ชินราช เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ มีความงดงามอ่อนช้อย โดดเด่น ภายในรอบพระอุโบสถ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องราวในอดีต ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตควรค่าแต่การเข้ามาพบเห็นด้วยตาของคุณเอง เพราะเพียงแค่คำว่างดงามคงไม่เพียงพอ เพราะนี่เปรียบดังสวงสวรรค์ชั้นฟ้าที่สมดังความเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ซึ่งเมื่อปีพุทธศักราช 2503 จนถึงปีพุทธศักราช 2542 วัดสแกได้มีความเจริญงดงามเป็นอย่างยิ่ง จากท่านพระสิริธรรมโสพล หรือหลวงพ่อจันทร์ พระครูปริยัติธรรมโชติ หรือหลวงพ่อจรัญ ในปีพุทธศักราช 2542 ถึงปีพุทธศักราช 2544 ได้สานต่อเจตนารมณ์ของทางวัด สืบทอดเจตนารมณ์จวบจนถึงปัจจุบันที่เป็นยุคแห่งความเจริญ ครบพร้อมของทางวัดสแก ที่มุ่งเน้นด้านการเรียนการสอน และเล็งเห็นถึงคุณธรรม น้อมนำใจ โดยการอบรมให้ความรู้ ให้ความเมตตา จากท่านพระโสพลปริยัติวิธาน เจ้าอาวาสณวัดสแกองค์ปัจจุบันแห่งนี้นั่นเองครับ หากกล่าวถึงการศึกษา วันนี้ทางรายการกำลังธรรม ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะแกพระอารามหลวง ซึ่งท่านได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกบาลี เปิดสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2505 และศูนย์อบรม เด็กก่อนเกณฑ์ในวัด เปิดสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2532 นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนอนุบาลด้านการกุศล เปิดสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2538 โดยปัจจุบันวัดสะแกเป็นทั้งสำนักศาสนศึกษาของนักเรียนและสามเณรในจังหวัดนครราชสีมา และเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมประจำจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่2 พร้อมทั้งยังเป็นแหล่งศึกษาพัฒนาบุคลากรให้มีความครบพร้อมสมบูรณ์แบบเพื่อการพัฒนาและก้าวทันยุคสมัยอย่างสมบูรณ์ พร้อมตามบริบทของทางวัดสะแกแห่งนี้อีกด้วยนั่นเองครับ
คือทาง โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดสะแกของเรา เป็นสถานศึกษา ในส่วนของพระปริยัติธรรมแผนกธรรมะและบาลี ทางด้าน วิชาการที่คณะครูบาอาจารย์ ได้ประสิทธิ์ประสาทแก่พระภิกษุสามเณรหรือว่า จะเป็นฆราวาสญาติโยมที่สนใจในการศึกษาธรรมะบาลีเนี่ย ทางเราก็ จัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรของพระปริยัติธรรมแผนกธรรมะและบาลี นะส่วนแผนก นักธรรม ก็เป็นนักธรรมชั้นตรีโทเอก บาลีก็ประโยคถึง2ถึงปริญญาธรรม9ประโยค แล้วก็ ครูบาอาจารย์ที่นี่ท่านจะมุ่งเน้น สอนธรรมะควบคู่ไปกับ การปฏิบัติตน การใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่มุ่งเน้นแค่สอนอย่างเดียวยังฝึกให้สามเณรหรือว่าพระภิกษุที่มาศึกษาอยู่ที่นี่ได้รู้จัก การ ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของพระภิกษุสามเณร แล้วก็ทางหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส ก็ยังสนับสนุนการศึกษา ในส่วนที่นอกเหนือจากนั้นก็คือทางด้านฝ่าย ปริยัติสามัญม.1 ถึงม.6 แล้วก็สนับสนุนการศึกษาในระดับอุดมศึกษาอีก เพราะฉะนั้นด้านวิชาการในตรงนี้ หลวงพ่อ ผู้ที่เป็นเจ้าวาดก็คือหลวงพ่อพระโสพลปริยัติวิธาน และเป็นเจ้าสำนักเนี่ย ท่านจะมุ่งเน้นให้นักเรียนที่นี่ มีวิชา ควบคู่ไปกับจรณะ คือมีความรู้ควบคู่ไปกับการปฏิบัติตนด้วย นะ โดยหลวงพ่อจะเป็นแบบอย่าง พระภิกษุสามเณร ครูบาอาจารย์ก็จะเป็นแบบอย่างให้นักเรียนอีกทีหนึ่ง วิชาการในส่วนตรงนี้ ที่โยมได้เห็นเนี่ย อันนั้นก็คือ การเรียนการสอนชนิดหนึ่ง ในทางปริยัติ เพราะว่า ธรรมะของเราเนี่ย มันจะมีอยู่3ส่วน คือด้านปริยัติ ด้านปฏิบัติ และก็ด้านปฏิเวท ปริยัติเนี่ยเป็นขั้นแรก เป็นบันไดก้าวแรกขั้นแรก ที่ภิกษุสามเณร บรรพชาอุปสมบทมาต้องศึกษาก่อนที่จะไปปฏิบัติ คือให้มีความรู้ด้านวิชาการก่อน แล้วก็นำความรู้นั้นไปปฏิบัติต่อยอด จนเกิดเป็นผลขึ้นมา เขาจึงเรียกว่าปฏิเวท มันจะเป็นลำดับขั้น3ขั้น ของการศึกษาในพระพุทธศาสนา ถ้าพูดถึงในเรื่องความแตกต่าง การศึกษาด้านพระปริยัติธรรมกับการศึกษาของ เด็กนักเรียนธรรมดาแตกต่างกัน อยู่แล้ว นะ ไม่ว่าจะเป็นการ จัดกระบวนการเรียนการสอน นะ อาจจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ตอนการเรียนการสอน แต่ว่าหลักสูตร ที่ทางส่วนกลางเขากำหนดมาแตกต่างกันนะ เพราะการเรียนธรรมะบาลีเนี่ยคือเรียนเพื่อ ทรงพระศาสนา หมายถึงว่ารักษาดูแลพระพุทธศาสนา นะ เพราะฉะนั้น หลักสูตรที่ท่านกำหนดมานี้ รู้สึกว่าจะเป็นหลักสูตรที่ตายตัว นะ ตายตัวตามที่ มีในพระไตรปิฎกหรืออรรถกถา หรือตามครูบาอาจารย์แต่โบราณท่านกำหนดออกมา ส่วนถ้าเป็นของทางฝ่ายโลกเขาจะเปลี่ยนแปลงหลักสูตรกันอยู่เรื่อยๆ แต่หลักสูตรพระปริยัติธรรมของเราจะ ค่อนข้างคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้ด้านหลักสูตร ส่วนด้านจัดกระบวนการเรียนการสอน นะ ก็เหมือนกัน คล้ายกัน ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวคล้ายกัน เพราะว่า ก็ การเรียนการสอนอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นั้นก็ จะมีการบรรยาย การทำให้ทำแบบฝึกหัด แต่ว่ากระบวนการวัดผล หรือประเมินผล แตกต่างจาก นักเรียนข้างนอก เพราะว่าของพระภิกษุสามเณรเนี่ยที่ศึกษานักธรรมบาลีเนี่ยส่วนกลาง กองธรรม กองบาลี สนามหลวง เขาจะกำหนดข้อสอบมาให้ นะครูผู้สอนไม่ได้ออกข้อสอบเอง นะ เพราะฉะนั้น ส่วนกลางเมื่อส่วนกลางกำหนดข้อสอบมาให้ แล้วก็จัดสอบรวมกัน เป็นกลุ่ม เป็นอำเภอ หรือถ้าฝ่ายบาลีก็จะเป็น รวมกลุ่มจังหวัด พระภิกษุสามเณรในจังหวัดมาสอบที่เดียวกัน อย่างเช่นที่นครราชสีมาคือสอบที่วัดบึง วัดหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด อย่างเงี้ย การสอบจะต่างกัน การวัดผลต่างกัน การประเมินผลก็ต่างกัน มีเกณฑ์การประเมินผลต่างกัน พูดถึงผลสัมฤทธิ์ นะ ที่ เป็นผลผลิตมาจากการเรียนธรรมะเรียนบาลี นะ การเรียนชนิดนี้ค่อนข้างที่จะคัดบุคคลที่ จะเป็นบุคลากรทางพระพุทธศาสนา ถ้าอยู่ ยังไม่สิกขาลาเพศก็จะเป็น บุคลากรที่ช่วยกำลังพระศาสนา แต่ถ้าลาสิกขาไป ก็จะนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ ไปประกอบสัมมาอาชีพต่อไป ผลผลิตที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนด้วย ครูบาอาจารย์ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านไป ส่วนนักเรียนนักศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ก้าวมาศึกษาที่สำนัก วัดสะแกแห่งนี้ ก็ มีผลสัมฤทธิ์ที่ น่าพอใจ พูดง่ายๆคืออยู่ก็เป็นพระสังฆาธิการก็หลายรูป เป็นระดับเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ หรือว่าเป็นเจ้าอาวาส เป็นเจ้าคณะปกครอง ของภิกษุสามเณรรุ่นต่อๆไป สำหรับผู้ที่ สิกขาลาพจน์ไปเนี่ย ก็ไปประกอบสัมมาชีพเป็นข้าราชการบ้าง เป็น พ่อค้าหรือเป็นประชาชนธรรมดาก็ มี บางท่านก็สำเร็จการศึกษาไป เพราะว่าจะเรียนหลวงพ่อบอกว่าแล้วหลวงพ่อให้เรียนธรรมะกับบาลีนี้คู่กัน แล้วก็เรียน ระดับอุดมศึกษาด้วย ส่วนรูปไหนที่ท่านเรียนปริญญาตรี แล้วก็สิกขาลาเพศไปท่านก็สอบบรรจุเป็นข้าราชการ เป็นครู เป็นทหารก็มี ผู้ที่ จะเรียนหรือว่าจะศึกษาแผนกธรรมบาลีเนี่ยอย่างอื่นเลย ต้องมีความ รู้สึกชอบเสียก่อน อันนี้จะไปได้ดีมาก ขั้นแรกเลยคือชอบ รักในการที่จะเป็นพระภิกษุสามเณรรักในการสันโดษสงบ เป็นบันไดขั้นแรกที่สำคัญมาก แต่ก็มีเหมือนกันที่ ไม่ได้ชอบเลย ไม่รู้จักเลย แต่ว่าผู้ปกครองพามาศึกษาพามาบวช ก็มี แต่พอเรียนไปเรียนไปก็เกิดความซาบซึ้ง แล้วก็เกิดความชอบเข้ามาภายหลังก็มี นี่คือประการแรก ประการที่สอง เมื่อชอบแล้ว สิ่งไหนที่ชอบ ก็จะมี ความรู้สึกว่าตัวเองต้องทำให้ได้ ก็คือขยันหมั่นเพียร เป็นบันไดขั้นที่สอง ขยันหมั่นเพียรนะ เชื่อฟังครูบาอาจารย์ เพราะว่าการเรียนธรรมะบาลีเนี่ยจะห่างครูบาอาจารย์ไม่ได้ เหมือนการปฏิบัติธรรมห่างครูบาอาจารย์ไม่ได้ ต้องคอย เข้าหาพบปะครูบาอาจารย์อยู่เป็นประจำ นะ นี่คือบันไดขั้นที่สอง บันไดขั้นที่สามที่จะเรียนสำเร็จก็คือ เอาใจใส่ มีรักนี่ก็ขยันหมั่นเพียรและต้องเอาใจใส่ ไม่ทิ้ง แม้แต่วันเดียว ถ้า วันใดก็แล้วแต่ถ้าไม่หยิบเอา วิชาการฝ่ายธรรมะขึ้นมาอ่านมาท่องเลยเนี่ย ทางพระก็จะบอกว่าเกิด ตัวกิเลสครอบงำ นะ พูดง่ายๆคือจะเป็นสนิมค่อยๆเกาะไปเกาะไปแล้วก็ จะผ่านไปไม่ได้จะติดอยู่ขั้นนี้มาก ตรงเอาใจใส่แหละ นะ แล้วขั้นสุดท้ายเมื่อเอาใจใส่แล้วก็ ต้องรู้จักฝึกฝนทำ พิจารณา เอาสติพิจารณาไม่ใช่ว่าเรียนไปเฉยๆเราต้องพิจารณาแล้วเอาสิ่งที่ได้จากครูบาอาจารย์สิ่งที่ ในส่วนของธรรมะเนี่ยสอนเอามาใช้ประโยชน์จะทำให้การเรียนนี้ จำจนไม่ลืม ถ้า เรียนไปแล้วไม่ใช้เนี่ยลืม แต่ถ้าเอามาใช้บ่อยๆขั้นที่4ที่พูดเนี่ยจะไม่ลืม จะ เป็นความเชี่ยวชาญไปในตัว เนี่ยคือกระบวนการที่จะทำให้การศึกษา ในฝ่ายธรรมบาลีนี้สำเร็จ สำหรับ ญาติโยม นะที่มีความสนใจ นะอยากให้ลูกหลานได้ศึกษาทั้งธรรมะและก็วิชาการฝ่ายทางโลกเนี่ย สำนักเราก็ยินดีนะเปิดรับสมัคร ให้มา บรรพชาเป็นสามเณรหรือว่าอุปสมบทนะไม่มีค่าใช้จ่าย หลวงพ่อให้ทุกอย่างการเรียนธรรมะบาลีเนี่ย ฟรีทุกอย่าง และก็มีทุนการศึกษาให้อยู่เป็นประจำ และ เมื่อถึงเวลาหลวงพ่อก็จะมีทุนการศึกษา มอบให้ เสมอ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจ ก็ ช่วงเดือนมีนาเขาจะรับสมัคร ช่วงมีนาเมษาทุกปีจะรับสมัคร เป็นพระเป็นเณรก็ได้ นะ ช่วง มีนาเมษาเนี่ยสำคัญช่วงเป็นช่วงรับสมัครถ้าญาติโยมคนไหนสนใจก็เชิญ ได้ที่วัดสะแกหรือว่าติดตามใน Facebook ในเพจวัดสะแกก็ได้ติดต่อสอบถามในตรงนั้นก็ได้ นะ